โอเคผมว่าความยากทั้งหมดของ <laughs> ด่านก่อนหน้าน่าจะมารวมที่ด่านนี่แหละ มาดูกันว่าจะยากขนาดไหนนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
さすがにもう消えないよね。
Target approaching from the east.
ผมลืม
ドラマビューはどっちにしたい
พี่แกวิ่งโคตรเร็วเลยครับ
ハイボルテージバラージュ。
ชีด
オリジニウム鉱脈を乗せた溶岩には
วางชูไปตรงนี้นะ
戦場本当に
โหโคตรเยอะเลย
Hello there.
โหตัวนี้ เดี๋ยว
悪くない場所だ。
เราลดจำนวนลงหน่อย
自分のための戦いを。
โอเค
連
มงเข้าไปครับ
言われなくても分かってる。
โอเคมาทั้งภาคพื้นดินทั้งบนฟ้าเลย
心地よい草の種。荒れ地は草原となる。
เหมือนจะไม่มีตัวอีลิทเลยมั้งเนี่ย ป้งเลยเรียบร้อยครับด่านแรกรอดไหมนะ
ドクター、
อ่ะ
ここ、念のためもう一回聞くけど、うはどっちじゃ？弾丸ビュッフェはこちらに順序よくお並びください。
แต่ผมวางฉู่ข้างบนดีกว่ารอบนี้
戦場って本当にご無沙汰なこと。
みんな、こっち来て。
โอเคน่าจะผ่านได้แหละดูทรงแบบนี้
リンゴちゃん、今日もよろしくね。モンスター、座標に着いた。
うん？
本気で行くよ。ま、真っ先に呼ばれなくても、給料は真っ先に払う。ハイボルテージバ
秋分に平原で植える。
ผ่านแล้วล่ะไม่ยากไม่ยาก
今日もよろしくね。
ไม่ยากจริงครับเนี่ยไม่ได้กดแบบโหมด challenge เลยนะ
リーダー、ゴスペルロックンロール。
大声出してみなさいよ、ドクター。お友達が待ってるわよ。
W ไม่ค่อยน่าใช้เลยโหมดนี้
怒りが足りない？
โอ้โหอ่ะ
車椅子じゃ鉄骨上でドリフトできない。
เดี๋ยวเอาตัวฮิวตั้งนะครับ
モンスター、座標に着いた。
幻覚と威嚇。これも戦術よ。
พี่แกฮิวกันรัวๆเลย
ほら、体温が飲まれたよ。
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้วางได้ไหมว่าฝั่งนี้
お星様に、あんたたちの悲鳴を聞かせてやるわ。
โอ้ยิงโคตรมันอะ
いい知らせだ。ああ、残念ね。塵すら残らなかった。
จะมีใครมาอีกตัวโล่
お願いだからおとなしくしててね。
すべてのオリジニウムに刻んでやる。
คุณแม่งยิงบาซูก้าใส่ด้วยนะ
いい知らせがあんた世界を半分滅ぼしたってのに、
แม่งมี rocket launcher ด้วย
まだ私を倒せないなんて、無様ね。
Defender แบบไหน ต้มจบ
太陽の位置がちょうどいいね。
อือหือด่าน
潜伏地点に向かうよ。
ไอ้นี่มัน เออ
ど
เด้งคอร์สกันแล้วกันนะ
ここっていい？
主の名を掲げ、この旗のもとへ集え。
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
เกือบฮิวไม่ทันนะเมื่อกี้
念のためもう一回聞くけど、
อันนี้มันเดินไปทางไหนอะ
美しき人の世と地獄のパノラマビューはどっち？
いい知らせがある。あんたたちって
76ตัวนะด่านนี้
世界を半分滅ぼしたってのに、まだ私を倒せないなんて無様には。
โคตรเยอะเลย ตอนนี้ครบองค์ประชุมทีมแล้วนะครับ นี่คอมโบวางไปสวยงาม
いや、ゴスペルロックンロール。
โคตรแรงเลยเอ็กเซีย น้องโคตรเก่งเลยครับ เฮ้ย พยูน แย่แล้วพยูนมา
距離を合わせて。
มาเลยกำแพงไฟ
加減はちょうどだ。
เฮ้ยแม่งยิงโคตรมันจริงครับ มาละมาละมาเป็นคาราวานเลย
白露に講座。
私の邪魔をするやつがいたら、
โอ้เชิด
私もそいつに生きた心地はさせない。いつだってシンプルよ。
เชิด ฮิวฮิว
ドキドキ、早く離れてください。
ฮิวก่อน
お願いします。
ฮิวโอ้ เดี๋ยวมันจะเคลื่อนมาอีกหน่อยอะ ทนไว้โอเคกด skill ทัน
先に距離をしても
ไม่ใช่เอ็กเซียแล้วยิงมันจริงครับ
悪く思わないでよ。
พื้นที่โค
私の爪に引っかからないようにして。
พื้นที่โคตรเล็กเลยอะ แย่แล้ว
ちょっと言いにくいんだけど、
แล้วเดี๋ยวมันก็ลุกออกมาอีก ทำไงดีไงดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
携帯を
มันจะเดินไหมเนี่ย มันเดิน
チャーシュー。
1、2、3。
いい知らせが来なさい。
โอเค
寝てくれから出てきた。
จะค่อยๆไปนะค่อยๆไป มาแล้ว
リーダー、マッセルス・ディオ・ボーレント。
โอเค
カレー丼集める子はかなり独特ね。
อย่ามาเข้าตรงนี้นะเว้ย เข้าตรงนี้นี่กรี๊ดเลยนะ ยังไม่ตายจริงด้วย
最適な絶対ろ。
แต่ไม่รอดหรอก
少しチクッとするかもしれない。
รับไป ผมมีนี่ด้วย โคตรแรงเลย โดนลูกซองหรือเปล่าวะใช่คิดว่าใช่
本当に出不足なことだ。
แต่มันจะต้องหลุด มาตรงนี้ ก็โดนเอ็กเซียยิงตาย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
いい知らせがある。来なさい。あんたたちカスどもにどんな一匹も逃げられると思うな。通信、私の爪が調子にしてくる。最悪なタイミングで来ちゃったね。
โหมันฮิวอ่ะ
せっかくの
อ๋อแต่เขาเดินมาตรงกลาง
何
โอเค อ่านแล้ว
うん。
ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณที่ยังดูมาถึงอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนจะเล่นโหมด challenge ไหมก็ เล่นอยู่แล้วครับแต่ก็คงจะไม่ได้อัดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังดูมาถึงตรงนี้แล้ววันนี้ผมไปละเจอกัน บาย